โอ้ของทะเล ของทะเล แห้ง โอ้มีกุ้ง เฮ้ยเยอะมากเลย กุ้งหลายไซส์นะครับ กุนเชียง หมู ขนมนมเนยก็มี อันนี้ก็ ผลไม้ อันนี้คือมันเป็นเสน่ห์ของ ประเทศไทยนะที่จะมีตลาดแบบนี้เวลาที่เราได้ไป เหมือนเวลาที่สันไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆครับก็ต้องไปเดินตลาดเช้าหรือไปเดินตลาดเย็นของจังหวัดนั้นๆนะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีสินค้าต่างๆเนี่ย ไม่เหมือนกันนะของจังหวัดนี้อาจจะมีสินค้านี้ที่เป็นสินค้าประจำจังหวัด เนี่ยข้าวน่ากิน